สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งลูกกบ อายุ 2 มื้อครับพี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้ประมาณ 9 โมงกว่าๆ นะครับ ของวันที่ 26 นะครับ 26 เมษายน 2565 นะครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องกบนะ เอิ้นฮวก ผมเพาะหมู่วันที่ 23 เอาลงวันที่ 23 เอาพ่อแม่ลงวันที่ 23 ยามมื้อเช้า วันที่ 24 ก็จับขึ้นบ่ล่ะ จับขึ้นวันที่ 25 26 กับมื้อนี้วันที่ 26 ก็เป็น 2 มื้อ พี่น้องเห็นบ่ แตกดีดีพี่น้อง น้ำก็ใส บ่มีเน่านะครับ ได้ 2 มื้อแล้ว เขาต้องคงความใสของน้ำไปตลอดนะพี่น้อง อาหารผมก็บ่ทันให้เด้พี่น้อง มันสังเกตเบิ่งวิธีการให้อาหาร เริ่มต้นที่ให้อาหารนี่ นี่ได้ 2 มื้อเลยนี่ ผมบ่ทันให้อาหารนะครับ เนี่ย เห็นบ่อาหารเขา ไข่เขาหมดเกลี้ยงดินเลยพี่น้อง เพราะบ่ยัง เพราะว่ามันไข่มัน การอันนี้มันน้อย การไอ้เขาเอิ้นว่าจั่งใดก็ มันแตก เปอร์เซ็นต์การแตกมันสูงนะครับ ประมาณ 90% นะครับ มันก็เลยไข่มันก็เลยหมด มันกินไข่เจ้าของหมดละนะครับ อันนี้คือเฮาหว่านไข่ดีๆ เฮาล้างไข่ดี แต่มาหว่านมันเปอร์เซ็นต์การแตกสูง มันเลยบ่มีอาหารกิน เห็นบ่ บัดนี้สังเกตลูกกบ บัดนี้มาสังเกตลูกฮวก มีการกัดกันเลยเด้พี่น้อง ถ้ามีการกัดกัน เฮาก็ต้องมีการให้อาหารกันเลยบัดนี้ เพราะว่าเขาเริ่มกินอาหารเป็นแล้ว เขาแข็งแรงโตไวเด้พี่น้อง นี่มันถืกแดดนะครับ แดดนี่บ่มีการนั่นน่ะ เบิ่งรอบๆ พี่น้อง บ่มีการใส่นั่นเด้ เห็นรอบๆ บ่มีการใส่สแลนดำเด้นะครับ ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเขาอยู่จั่งซี้ล่ะนะครับ นี่ เห็นบ่ สแลนดำผมบ่ได้ใส่ ก็ปล่อยเขาอยู่จั่งซี้ เขามักอยู่แบบฮ้อนๆ เด้ ฮวกพี่น้อง อย่าใส่สแลนเด้อ เขาอยากใหญ่ไวพี่น้อง บ่คือกบเด้ ถ้ากบใส่สแลน บ่ใส่สแลนตายนะครับ แต่ว่าคันใส่สแลนหลายก็บ่ใหญ่ตายกันนะครับ เห็นถ้าพอดีนะครับ ต้องคัดกรองให้เขาพอดีนะครับ เห็นว่าสแลนบ่ต้องใส่ยาก ยากพี่น้อง เขาก็ปล่อยอยู่จั่งซี้แหละบัดนี้ บัดเขาก็เริ่มให้อาหารนั่นแหละบัดนี้ แต่ตอนนี้ผมบ่ให้ดอกมื้อนี้ ยามเว็นบ่ให้นะครับ มื้อแลงเขาสิให้นะครับ พามาเบิ่งเสือไว้ซะก่อนซื่อๆ นะครับ ว่าการให้อาหารเขาสิให้ตอนใดนะ 2 มื้อเต็มผมบ่ทันให้ แต่บัดนี้มาเบิ่งบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ บ่อนี้อาหารเยอะแยะนี่ เห็นบ่พี่น้อง บ่อนี่ อาหารเยอะแยะนะครับ บ่อนี่ก็คือบ่อที่ห้อยหัวเมื่อวานนี่พี่น้องเห็นบ่ บ่ตายจักอ้ายนะครับ ยังคือเก่าอยู่ แต่ว่าอาหารเขามีเยอะนะครับ นี่ผมเอาน้ำลงให้ มันสิขาดออกซิเจน คือยังเอฟซีเราโทรมานั่นล่ะ เราคอมเมนต์ข้างล่าง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เอ้ย เอฟซี <laughs> เราชำนาญแล้วผมว่า มันสิขาดน้ำ เอ้ย ขาดออกซิเจนนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เขาลงอยู่ในนี่ว่าเขาก็ใส่งานมันหันจงหันใจใส่งานเขาก็ล้างตัวล้างเตยอย่างนี้ มันก็มีคาร์บอนไดออกไซด์แทนออกซิเจนหลายบ่ล่ะพี่น้อง มันมีคราบมีฝุ่นหลายบ่ล่ะ มันก็เลยมีขาดออกซิเจนบ่พอเพียงนะครับ มันก็เลยห้อยหัวคือเพิ่นว่า เอฟซีละว่านะครับ แต่ว่าบ่ตาย บัดนี้ไข่ก็เหลือหลายพุ่นล่ะพี่น้อง ดำๆ เห็นบ่ อาหารมัน อาหารเขาได้นี่ หมู่นี้นี่สิบ่ทันให้อาหารเด้พี่น้อง เพราะอาหารธรรมชาติเขามีแล้วนี่ เห็นบ่ มันเกิดขึ้นเองเลยนะครับ ผมมาเติมน้ำเพื่อให้เพิ่มออกซิเจนให้เขานะครับ บ่ต้องใส่ก๊าซยาก แล้วงามแล้วเขาสิบ่มีการเน่าอีกนะครับ เราต้องระวังเขาดีๆ บ่อนี่ ก็บ่อนั่นบ่มีปัญหานั่น ให้แต่อาหารมื้อแลงจบเลย 5-6 มื้อก็เอาลงล่างพุ่นนะครับ เดี๋ยวหาแต่บ่อมาเตรียมไว้พุ่น ลงล่างพุ่น เห็นบ่ เขียวๆ พุ่น ผมสิลงไว้ เดี๋ยวเขาไปลงไว้พุ่น เขียวๆ พุ่นน่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่อมันก็เต็มเลยเด้ ฮวกอะ ต้องหาบ่อเขียวมาเพิ่มอีก ผ้าเขียวมาเพิ่มอีกนะครับ นี่ เอาเบิ่งต่อพี่น้อง อันนี้บ่ต้องให้ มื้อแลงก็ได้ ให้แต่ปัญหาเกิดขึ้นเลย ตาย น้ำสิเน่าพี่น้อง เห็นบ่ครับ อาหารเขาเยอะแยะ นี่เห็นบ่นี่ น้ำเขียวๆ นี่ มันเป็นอาหารโดยธรรมชาติของเขา เพราะว่ามันมีพวกคราบไข่ตัวพ่อแม่เขาน่ะพี่น้อง อยู่นะครับ มันก็ได้เป็นอาหารได้นะครับ มันมีตายตัวนี้พี่น้อง โอ้ มีตายอยู่ครับ มีตายอยู่ มีคราบอยู่ คราบหมู่ตาย ลองเล่นแม่นบ่ แม่นอยู่ มีคราบหมู่ตายอยู่พี่น้อง พวงลองแรงอยู่ แสดงว่าบ่อนี่มีการตายแต่เมื่อวานนี้ ขาดอากาศแต่เมื่อวานนี้นะครับ หรือเมื่อคืนนี่บ่นะครับ แต่ว่าก็เหลือหลาย บ่อึด หลายโพดนะครับ ตายก็ถือว่าธรรมชาติ แต่ว่าบ่อยากให้ตายง่ายๆ นะครับพี่น้อง ในการเลี้ยงเพาะกบ ถ้าตายคือการสูญเสียหมดล่ะพี่น้องว่านะครับ เราต้องพยายามรักษาเขาไว้ดีๆ นี่ มีบ่อตายอยู่ เพราะฉะนั้น ยามสิเฮ็ดนี่ บ่ต้องเอาน้ำที่เขาเพาะ น้ำเหลือ น้ำเหลือนี่ปล่อยถิ่มเลย น้ำเหลือจากการขยายพันธุ์พ่อแม่เขานะครับ ปล่อยถิ่มไปหมด แล้วเขาเอาน้ำมาใส่มันก็สิบ่ตายนะครับ จุดประสงค์ในการเพาะ การใส่น้ำบาดาลของผมนี่คือว่าต้องการให้เขารอดได้หลายนะพี่น้อง แต่ว่านี่บ่รอดนะครับ ตายอยู่ ตายไป คันคิดเปอร์เซ็นต์นี่ผมว่า 10 เปอร์เซ็นต์เนี่ย จาก 100 เปอร์เซ็นต์ เพาะออกประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์บ่ล่ะ แต่เหลือตายไปอีก 10 เปอร์เซ็นต์ เหลือ 70 เปอร์เซ็นต์นะครับ บ่อนี่เด้นี่ แต่ว่าบ่อนั่นนี่ยังคือเก่านะครับ บ่อนี่ยังคือเก่านะครับ เห็นบ่พี่น้อง บ่อนี่ยังคือเก่านะครับ แต่บ่อนี่ตายนะครับ นี่แตกข้อแตกต่างกันได้บ่เนี่ย เห็นชัดเจนบ่ล่ะพี่น้องว่า คันน้ำดี บ่อดีสะอาด เขาก็บ่ตาย อันนี้น้ำบ่ดี บ่อสะอาดดีนะครับ แต่ว่าน้ำบ่ดีเพราะว่าน้ำเก่า น้ำที่เกิดจากเอาพ่อแม่พันธุ์มาผสมพันธุ์กันตอนกลางคืนบ่ล่ะ เขาก็เอาเลย ผมเอาเลยนะ เนื่องจากว่าน้ำบาดาลผมนี่มันมีน้อยเนี่ย น้ำตัวเนี้ยไหลออกจอกอยู่มันมีน้อย ผมก็เลยจำเป็นต้องเอานี่ใส่เลยนะครับ งวดรุ่นผมเฮ็ดใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่นะครับ มันให้ยัง 100 เปอร์เซ็นต์คือเก่า แต่ในการเลี้ยงลูกอ๊อดนี่ ถ้าเหลือหลายเท่าใดยิ่งดีนะครับ คือเอาเขาป้องกันการตายของเขานะครับ ถ้าเหลือหลายยิ่งดีนะครับ ถ้าเหลือน้อยก็ถือว่าขาดกำไรไปนะครับ เอาแค่นี้นะพี่น้อง ผมจะปลูกต้นตะไคร้ไว้ถ่าพี่น้องมาสับกันเด้อ ก่อนจากลากันอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ